If your dude knew you was coming over, that would be a problem. Yeah. If our friends knew undercover love and they would try to solve it, solve it, yeah. Me and you, what we
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาอยู่กับพลอยอีกแล้วนะจ้าในช่อง Ploytanny วันนี้นะคะโอ้โหก็มาด้วยลุคที่แบบว่าจัดเต็มเลยนะคะใน full coverage มากเลยนะตาก็แน่นหน้าก็แน่นนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็มาในลุคแบบว่าเออเป็นแบบ smoky blue นิดนึงเนาะนี่แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากรู้แล้วว่าพลอยใช้อะไรในการ create ลุคนี้บ้างนะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ เราจะเริ่มที่งานตาก่อนนะคะเพื่อนๆ จะลงเป็นคอนซีลเลอร์ของเอ่อ Tarte นะคะ
do, it stays between me and
จะเริ่มจากสีน้ำตาลก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น palette ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ เนาะ
you, me and
จะลงไปแบบประมาณนี้นะคะ ทำเป็นเอ่อ ตัวโครงตาเรานะ
you, what we do, it stays between me and you.
แท็บแท็บลงไปเบาๆนะคะ แล้วก็ต้องแบบปัดเอานะ ไม่ต้องแบบแต้มเพิ่มมาอีกนะคะ เพื่อนๆคือแบบปัดปัดไปเลยนะ เอาสีที่มันติดอยู่ที่แปรงอะ ปัดปัดนะ ต่อไปนะคะพลอยจะใช้เป็นสีฟ้าเนาะตัวนี้นะจ๊ะนี่ ลงนะ ใช้แปรงหัวแบนๆนะคะเพื่อนๆแบบนี้เนาะ เกลี่ยลงไปตรงกลางนะคะ เหมือนเราแบบว่าระบายสีเพนสีเงี้ย
Oh, hey, please don't touch me like that. Yeah. 'Cause you know I'll react. Don't make me
พลอยก็จะใช้แปรงหัวเล็กอันเดิมนะ จิ้มลงมาที่สีน้ำเงินที่ค่อนข้างเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ลงไปตรงนี้นะ ตรงแบบ แบบขอบตาหลังตรงนี้เนาะ
do this. I feel so foolish. No.
แล้วก็จะใช้แปรงหัวฟูๆเมื่อกี้หน่อยเนาะ ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะเพื่อนๆ ลง ขอบอีกรอบหนึ่งนะ ลงแบบคัดเบ้าแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะ
Breaking rules and That's facts, facts, facts. If your dude knew you was coming over, that would be a problem.
ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงแบบว่ารองพื้นเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บงานกันที่หลังนะ
If our friends knew undercover love and they would try to sell.
แล้วก็พลอยจะใช้สีน้ำเงินตัวนี้นะคะที่เป็นออก shimmer เนาะใช้มือแบบ tap ๆแล้วก็เอามาแปะแปะแปะแบบนี้
Your dude knew you was coming over, that would be a problem.
แปะตรงสีน้ำเงินที่เราลงไปเนาะ
If our friends knew undercover love and they would try to solve it, solve it, yeah.
รองพื้นในวันนี้นะคะพลอยก็ใช้เป็นของศรีจันทร์นะเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบฮันนี่นะคะตัวพลอยจะใช้แปรงนะคะในการเกลี่ยรองพื้นนะวันนี้
And you, what we do, it stays between me and you, me and
คอนซีลเลอร์กับ contour นะคะนี่จะใช้เป็นของ Pro Concealer นะคะนี่ใช้เป็นสองสีเลยนะคือสีสว่างพลอยจะเอามาลงเอ่อเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ
you, what we do, it stays between me and you, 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 oh. Oh. And I know that when you come along, I'll be sure.
เพื่อนแบบใช้คอนซีลเลอร์เก็บงานตาให้มันดูแบบว่าเป็นทรงเฉียวๆแบบนี้เนาะ
If it's wrong, then tell me that I'm wrong. I don't care. It makes me happy. And if you're
ก็ tap concealer เอ่อ tap contour ไปเลยนะจ๊ะ
happy, then let's be happy. Then let's be happy. Yeah, me and
แป้งที่พลอยจะมา bake วันนี้นะคะจะเป็นของแฟนที่นะคะเป็นสี banana เนาะ
you, what we do, it stays between
พลอยจะ bake แป้งทิ้งไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาเขียนคิ้วกันนะจ๊ะที่เขียนคิ้วนะคะพลอยจะใช้ใน palette เนาะเป็นสีดำเลยนะคะเขียนเนาะจะได้ดูแบบว่าคมๆนะคะ
You, what we do, it stays between
เราปัดแป้งออกแล้วนะเดี๋ยวเรามาเก็บงานตากันต่อนะจ๊ะพลอยจะใช้สีฟ้านะคะที่เป็นสีฟ้าแบบสว่างเนาะ
you, what we do, it stays.
Between me and you, you, you. Oh.
ก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะลงตรง หางตานิดนึงเนาะ
Oh.
งานหน้านะคะวันนี้พลอยใช้เป็น palette ของ Frozen ตัวนี้เนาะนี่ ซื้อมาจากในอะไรสักอย่างเขามีเป็นแบบว่าเซตเนาะนี่เป็นเซตหน้านะคะมีบออ contour มีแก้มมีไฮไลท์เนาะพลอยก็จะใช้ในเซตนี้เลยเนาะจ้า ลง ลง contour ทับตรงที่เราลงเนื้อครีมไปนะคะ เพื่อให้สีมันแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบเข้มแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเนาะ
I'll be sure. If it's wrong, then tell me that I'm wrong. I don't care. It makes me happy. And if you're happy, then let's
นี่พลอยก็ไปติดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่ามาแล้วเนาะมาต่อไปมางานปากกันบ้างดีกว่านะจ๊ะนี่พลอยจะใช้ดินสอเขียนปากก่อนเนาะของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะจ๊ะ
Do. It stays between me and you.
ช่วงนี้แบบติดเขียนปากมากเลยนะไม่รู้เป็นอะไร <laughs> แล้วก็จะใช้เป็น Color Up นะคะเป็นสี เอ่อ เมลอนนะคะศูนย์สี่เมลอนนะจ๊ะ เดี๋ยวพลอยจะใช้เป็นอีกอันนึงนะเป็นของ for you two นะคะตัวนี้เนาะเป็นสีเก้าหนึ่งนะจ๊ะ
It stays between me and you, you.
ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ finish look นะคะที่พลอยมา create ให้ดูกันในวันนี้เนาะเป็นแบบว่าแต่งหน้าแต่งตาโทน smoky อ่า blue eyes นะเออแบบยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบไหมเออถ้าชอบนะคะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยเนาะหรืออยากแบบติชมอะไรอย่างเงี้ยสามารถมาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เหมือนกันนะคะพลอยจะได้แบบว่านำไปปรับปรุงแก้ไขเนาะเออส่วนอันนี้ก็แค่นี้นะจ๊ะไม่มีอะไรเนาะมา create look ให้ดูกันนะคะส่วนคลิปวิดีโอหน้านะคะพลอยจะ create look ไหนให้ดูอีกนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พลอยด้วยนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาพลอยอัพคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะส่วนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าบ๊ายบาย